สวัสดีค่ะ นิตยาไก่ย่างรังสิตคลองสองของเรานะคะ วันนี้จะมีเป็นกิจกรรมให้คุณลูกค้าร่วมสนุกนะคะ ในกิจกรรมชื่อว่าชูดเบอร์เปิดเมนูค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า วันนี้ทางนิตยาไก่ย่างของเรานะคะ จะมีเป็นกิจกรรมให้คุณลูกค้าร่วมสนุกนะคะกติกาก็คือ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเป่ายิ้งฉุบชนะพิธีกรนะคะสามครั้งคุณลูกค้าก็จะได้สิทธิ์รับเลือกป้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสิทธิ์ค่ะ ถ้าเกิดเปิดเจอเมนูอะไร คุณลูกค้าก็สามารถรับฟรีได้เลยค่ะ ใครวันนี้จะเป็นคนเล่นกับพี่คะ ยกมือ ครับ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ ว้าอันนี้ซ้อม อันนี้ซ้อม อันนี้ซ้อมอ่าเราจะเอาจริงแล้วนะครับ หนึ่ง จริงนะครับ หนึ่งสอง อ่า หนึ่งสอง อ่า แพ้ ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์เลือกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเบอร์ไหนดีครับ เบอร์ไหนครับ
เบอร์สองครับ
เบอร์สองคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ โอเค มาลุ้นกันเลยนะคะ เป็นปีกไก่ทอดหม้อค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณลูกค้าก็คือจะเป็นผู้ที่มาเป่ายิ้งฉุบกับหนูใช่ไหมคะ โอเค
หนึ่งสองปึ๊บนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอายังครับ
หนึ่งสอง
เอาใหม่
<laughs>
หนึ่งสองสามห้าแล้วปึ๊บอ่ะ
อ่า อันหนึ่งสองสามปุ๊บใช่ไหมได้
หนึ่ง หนึ่งสอง
นะหนึ่งสอง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกครั้งเดียวเพราะว่าลูกค้านำหนูสองแล้ว
อ่าแค่เดียว อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่า หนูแพ้ ยินดีด้วยนะคะ คุณลูกค้าเลือกเบอร์อะไรดีคะ
เดี๋ยวห้าครับ
เบอร์ห้าโอเคค่ะ เป็นลาบหมูค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่งสอง หนึ่ง
พี่ชำนาญเรื่องการเป่ายิ้งฉุบแน่เลย
ไม่เขาไม่ไหวเอาเขา เอ
ไม่ทำไมกับกับเขาเล่นเขาแพ้ทุกทีเลยนะครับ
อ สองละสองละอ่า คุณลูกค้าชนะแล้วนะคะ เลือกเป็นเบอร์ไหนดีคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
วัน
โอเค เรามาลุ้นกันนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ได้รับเป็นต้มยงไก่ย่างค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า ท่านไหนจะเป็นคนเล่นคะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่งสอง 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 อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสอง ยินดีด้วยนะคะ สรุปว่าแพ้อีกแล้วครับ ก็คือคุณลูกค้าเลือกป้ายไหนดีคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่ แน่ใจนะคะอ่าท่านที่โต๊ะว่ายังไงบ้างคะสี่ไหมคะ เปลี่ยนใจไหมคะ สี่เหมือนเดิมนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าได้อะไร หนึ่งสอง ได้รับปลาช่อนริมสวนค่ะ ทานฟรีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นสาขาไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ